สวัสดีค่ะ ชาว Kwan Phawa ทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ชื่อเรื่องว่า ป้าแกเฮี้ยนมาก เรามีป้าสะใภ้เปิดร้านขายยาอยู่ มีคุณลุงประกอบอาชีพส่งมะเขือเทศให้กับจังหวัดนครราชสีมา ทั้งสองมีลูกสามคน แล้วคุณป้าเป็นคนที่ดุมาก อะไรนิดหน่อยก็จะตวาดใส่ตลอด วันหนึ่งก็มีคนมาบอกกับคุณป้าว่า คุณลุงนอกใจนะ ที่เห็นกลับบ้านไม่เป็นเวลา นี่ก็เพราะแอบไปอยู่กับเมียน้อย คุณป้าได้ยินแบบนั้นก็เลยจะลองเช็คดู ก็เลยพาลูกสาวไปคนหนึ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปโทรศัพท์ตู้สาธารณะ แต่พอโทรไปจะดูว่าทางฝั่งลุงนอนอยู่ที่นี่ที่บอกไว้จริงหรือเปล่า ปรากฏว่าโทรไปไม่ติด คุณป้าก็เริ่มโมโห ขึ้นมอเตอร์ไซค์จะกลับ แต่ไม่ทันถึงบ้านก็ประสบอุบัติเหตุ โดนรถสิบล้อทับจนเสียชีวิตไปซะก่อน ลูกสาวเองก็เสียชีวิตด้วยเช่นกัน พอญาติญาติทราบเรื่องก็รีบมาช่วยงานกัน แต่ก็ยังติดต่อคุณลุงไม่ได้ ทำให้คุณลุงยังไม่ทราบเรื่องว่าเมียตายแล้ว งานศพก็จัดขึ้นที่วัดไม่ได้ไกลจากบ้านคุณป้ามากนัก คืนที่สองของงาน แขกมากันเยอะกว่าคืนแรก อุปกรณ์จำพวกหม้อ ถ้วย ชาม ของที่วัดมีไม่พอ ผู้ใหญ่ก็เลยใช้เราให้ไปเอาของจากบ้านผู้ตาย เราก็อิดออดไม่อยากไป เพราะกลัวผี แต่สุดท้ายก็ยอมไป โดยไปกับพี่ชายคนหนึ่ง พอไปถึงหน้าบ้านก็เห็นว่ารถของลุงจอดอยู่หน้าบ้าน เราก็อุ่นใจขึ้น เพราะมีคนอยู่ด้วย ลุงเองก็คงจะรู้ว่าเมียตัวเองตายแล้ว พอเปิดประตูบ้านเข้าไปปุ๊บ เห็นลุงยืนอยู่ตรงบันไดขั้นที่สาม แล้วเงยหน้าตะโกนคุยกับใครไม่รู้ ที่ชั้นสองอยู่ ลุงพูดเสียงดังมาก เหมือนทะเลาะกันอยู่ เรากับพี่ชายยืนอยู่ไม่ห่างคุณลุงมาก ก็งงๆว่าแกทะเลาะกับใคร แต่คิดว่าคงเป็นญาติฝ่ายคุณป้าเข้ามาที่บ้าน จะมองขึ้นไปดูก็ไม่เห็นว่าเป็นใคร เพราะชั้นสองไม่ได้เปิดไฟ สักพักก็มีกระโถนลอยลงมาจากชั้นสองอย่างแรง เหมือนถูกปาลงมา ลุงก็ตะโกนกลับไปว่า ทำไมต้องทำแบบนี้ พูดด้วยก็ไม่ยอมพูดด้วย พร้อมทั้งทำหน้าโมโหมาก พอหลังจากนั้นคุณลุงก็หันมาสังเกตเห็นว่าเราเข้ามาที่บ้าน ก็เลยหันมาถามว่าเรามาทำอะไร เราเลยบอกไปว่าเอาหม้อ ลุงก็เลยตอบกลับมาว่าเดี๋ยวเอาไปให้ ขอคุยกับป้าให้เรียบร้อยก่อน ตอนนั้นก็มีเสียงของลูกสาวที่เสียชีวิตไปร้องไห้ดังมาก ลุงก็หันกลับตะโกนขึ้นไปบนชั้นสองอีก พูดอยู่ไม่กี่คำ แล้วก็ตะโกนว่า เดี๋ยว หยุดทะเลาะแป๊บหนึ่ง หลานมันมาเอาหม้อ แล้วลุงก็หันมาถามเราว่า ทำไมเอาหม้อดึกๆดื่นๆ นี่มันเที่ยงคืนแล้ว เราเลยตอบว่า อ๋อ จะเอาไปวัดค่ะ ต้องเอาไปทำกับข้าวเลี้ยงพระพรุ่งนี้เช้า ลุงเลยตอบกลับมาว่า วัดหรอ งานอะไร ใครเป็นอะไร เรายังไม่ทันอ้าปากตอบ ก็มีแจกันใบหนึ่งถูกเขวี้ยงลงมาจากชั้นสอง เราก็เลยสติแตกวิ่งหนีออกจากบ้านมา ตัวสั่นเลย หันกลับไปดูในบ้านก็เห็นลุงยังตะโกนคุยกับป้าอยู่ เราทั้งสองคนก็เลยตะโกนเรียกให้ลุงออกมา แต่ดูเหมือนแกจะไม่ได้ยิน ผ่านไปไม่นานนัก ลุงแกก็เดินออกมาบ่นให้ฟังว่าป้าเป็นอะไรไม่รู้ ทำตัวไร้สาระ เราเองก็เลยบอกความจริงไปว่าป้าเสียชีวิตแล้ว ลุงก็งง จะเสียได้ยังไง ก็เมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลย เราก็เลยร้องไห้ ก็บอกว่าป้าเสียแล้วจริงๆ ลูกสาวคนหนึ่งของลุงก็เสียแล้วด้วย คนที่ร้องไห้เมื่อกี้นี้ คุณลุงนึกสงสัยเลยวิ่งขึ้นไปในบ้าน ไปดูให้ชัดเจน ก็เห็นว่าป้านั่งอยู่ตรงหัวบันได ลุงเลยเดินออกมาแล้วไปวัดทันที ก็ได้เห็นว่ามีงานศพจริงๆ ลุงก็อึ้งไปเลย สุดท้ายลุงก็เล่าให้ฟังว่าที่เห็นทะเลาะกันทีแรกนั้น พอกลับมาแล้วป้านั่งจ้องหน้าไม่ยอมพูดด้วย ถามอะไรก็ไม่ตอบ แต่ส่งสายตาเหมือนคนกำลังโมโหไม่พอใจมาตลอด จนลุงทนไม่ไหวก็เลยทะเลาะกัน ทะเลาะแบบลุงพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละ ส่วนลูกสาวคนที่เสียชีวิตก็นั่งข้างๆป้าไม่ห่างกันมาก หลังจากเก็บไว้ร้อยวันสุดท้ายก็ถึงวันเผา ลุงก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าป้าเฮี้ยนมาก ตลอดร้อยวันที่เก็บศพไว้ยังไม่เผา ป้าแกก็มาให้เห็นทุกวัน คนแถวนั้นก็เจอประจำ เห็นป้ามานั่งขายยาอยู่ตอนสองทุ่มสามทุ่มบ้าง เห็นลูกสาวมานั่งร้องไห้บ้าง ตอนจะเผาก็มีการเสี่ยงทายว่าจะให้เผาไหม โดยการโยนไข่ดิบ ถ้าไข่ไม่แตกแปลว่าไม่ยอมให้เผา หลังจากเสี่ยงทายปรากฏว่าของลูกสาว ไข่เสี่ยงทายแตก แต่ว่าของป้าไข่ไม่แตก เหมือนว่าป้าแกยังจองเวรและมีห่วงอยู่ เสี่ยงหลายรอบของป้าก็ไม่ยอมแตก แต่สุดท้ายลุงก็บอกว่าให้เผาไปพร้อมๆกันเลย ตอนเผาก็จะมีตัวจุดชนวนของลูกสาว ไม่มีอะไร เผาได้ตามปกติ แต่ของป้านี้พอจุดปุ๊บก็เกิดลูกไฟวิ่งไปแตะที่หน้าลุง เหมือนว่าป้าแกอยากแสดงความไม่พอใจเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะไปนั่นเอง ถ้าท่านผู้ฟังประทับใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าของวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Kwan Phawa ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งต่อความน่ากลัวให้กับเพื่อนของท่านฟังก่อนนอน วันนี้ Kwan Phawa ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีค่ะ